สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับ เจ็ดแปด ปีนะครับเนี่ยต้นระดับนี้เลยนะครับ ระดับนี้นะครับ อยู่แค่จมูกกรุงเทพนะ อยู่จมูกกรุงเทพนะ ในสวนก็มีหลากหลาย มีทุเรียน มีมะยงชิดนะครับ มีพืชที่เก็บได้รายวัน มะกอก มะกอกที่กินกับลาบนะฮะ ก็ปลูกไว้นะครับ หลากหลายนะครับ หลากหลาย อันนี้ก็มะยงชิดนะมะยงชิด มะยงชิด เนี่ยดูไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับ สวนนะครับ สวนก็วางระบบน้ำสปริงเกิลทุกต้นนะครับ ทุกต้น นะครับ ทุน ทุนบางทุนก็มาดูเห็นว่ามีหญ้ารกระดับนี้ก็ถอย นะครับ จริงๆสวนธรรมชาติของสวนนะ ก็จะต้องมีมีหญ้ามีวัชพืช ปกคลุมนะเป็นปกคลุมเป็นของคู่กันนะครับ โดยเฉพาะต้นทุเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ดี หมอนทองหมอนทองนะหมอนทองนะ จุดแข็งนะครับ จุดแข็งของสวนนี้นะครับ พิกัดอยู่เขาเพิ่มเขาเพิ่มบ้านนานครนายกนะ จุดแข็งที่หายากเลยหายากเลยนะครับ ด้านหลังก็เราจะปลูกไผ่ ไผ่กัน กันน้ำเซาะน้ำเซาะนะ เนี่ยไผ่ กอไผ่ประมาณนี้เลยนะครับ จุดแข็งของแปลงนะครับ แปลงนี้สิบไร่สิบไร่ เขาเพิ่มบ้านนานครนายกฮะ อันนี้คือคลองบ้านนา คลองบ้านนานะครับ ผมรีวิว วันที่ สิบกันยายนหกห้านะครับเนี่ยคลอง คลองบ้านนานะครับ หน้าแล้งมารีวิว ก็ น้ำไม่แห้งน้ำไม่แห้งนะครับ นะครับ สวนของเราด้านหลังติดคลองเลยนะครับ ติดคลอง ติดคลองนะครับ กว้างขวางนะครับ กว้างขวางคลอง ใหญ่โตเหมือนแม่น้ำเลยนะครับ น้ำไม่แห้งนะครับ เอาน้ำตรงนี้ฮะมาดูแลสวนสวนนะครับ สวนเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เนี่ย ที่ผมถ่ายไปนู้นคือด้านหน้าของสวน ด้านหลังติดคลองบ้านนา ด้านหน้าก็ติด ถนนลาดยาง นะครับ แล้วก็มีคลองเล็กๆคลอง คลองส่งน้ำเล็กๆก็มีน้ำทั้งปีเช่นกัน นะครับ ก็รีวิวจากหลังสวนนะหลังสวน ไปด้านหน้านะครับ กว้างก็สักหน้ากว้างติดถนนลาดยางด้านหน้า ประมาณห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรนะครับแต่ลึกมาข้างใน ลึกข้างในเนี่ยร่วม ร่วมสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะเนี่ยอันนี้คือทาง ตรงกลางสวนนะตรงกลางสวนนะครับ รถเข้าได้รถเข้าได้ ระบบน้ำระบบน้ำที่ดึงน้ำจากคลอง วางไว้หมดแล้วนะวางไว้หมดแล้วเสาไฟเฟย ไฟเฟยพร้อมฮะ เรียกว่าสาธารณูปโภคครบครันนะครับ สวนที่สมบูรณ์สวนที่สมบูรณ์ นะครับแล้วก็ห่างกรุงเทพนิดเดียว อนาคตอันใกล้ก็จะมี การสร้างทางด่วนจตุโชคแก่งคอย นะครับมาสวนนี้ก็ใช้เวลาสัก สี่สิบห้านาทีฮะสี่สิบห้านาที ก็มาถึงสวนเลยทางลาดยางถึงสวนเลย นะครับสนใจนะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนทุเรียนกำลังออกดอกออกผล นะครับให้ผลผลิตนะ อันนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเป็น อ่าประมาณ ติดเป็นร้อยร้อยลูกร้อยร้อยลูกเลยครับ เพื่อคุณภาพเขาจะเด็ดไว้ประมาณต้นละ สามสิบสี่สิบ ลูกนะสี่สิบลูกนะครับ ถ้าเยอะจัดมันจะแกลนมันจะเล็กไม่สมบูรณ์นะครับ นะครับสนใจก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ราคาเท่าไหร่โทรมาถามหลังไมค์ นะครับเจ้าของแจ้งกับลุงช้างไว้แล้วนะครับ ฝากอีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างนะครับฝาก กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสวน สวนทุเรียนที่ดินเปล่า นะครับ ราคา ตั้งแต่หลักแสนไปถึงหลักล้านนะมีอยู่ใน YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆหลายแปลง ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ